สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุปูสุคน ตี๋มายเพิ่งเสร็จงานเด้อค่ะบ่รู้ว่ามันสิเดิกบ่สำหรับไลฟ์สดมื้อนี้นะคะ อ่าเพิ่งเสร็จงานนะคะเฮ็ดงานไว้นะคะ ไปถูอยู่อนุบาล ไว้เป็นของผู้นี้เจอผีหลอกแล้วพี่มา <laughs> เจอผีหลอกอีหลีพี่น้อง นะคะอันนี้กับบรรยากาศบ่ค่อยดีค่ะฝนตก ปีนี้หิมะตกเทื่อเทื่อเดียวที่ให้เบิ่งนั่นแหละค่ะ ที่เหลือนั่นกับลมฝน นะคะ บรรยากาศแย่มากนะคะ มื้อนี้บ่ได้ไลฟ์สดแต่ตี๋มายก็เลย มาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยแต่มื้ออื่นบ่แน่นะคะ มื้ออื่นตี๋มายจะไปซื้อ ของ นะคะ ซื้อของซื้อหยังมาไว้ เพราะว่ามันบ่มีรถนะคะ ต้องซื้อมาตุนไว้เลยค่ะ นะคะ พวกไก่พวกหยังพวกกระดาษที่ชงที่ชูก็ซื้อมาไว้นะคะ เพราะว่าเฮาบ่มีรถนะคะ อาศัย พ่อบักตีน้อยพ่อบักตีน้อยเพิ่นสิไปนะเพิ่นก็เลยถามนะคะ ก็เลยสิอาศัยรถเขาไปซั่นดอกพี่น้องเอ้ย ไปซื้อของมาเพราะว่าเจ้าของบ่มีรถเนาะมันหนาหนาว มันขับมอเตอร์ไซค์บ่ได้นะคะ ก็เลยอาศัยเขานั่นแหละ นะคะ โอ้ยเป็นจั่งใดเนาะเมืองไทยสำบายดีสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ โอ้ยบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วเด้เนี่ย เฮ็ดงานหลายช่วงนี้นะคะ ก็บ่ได้จับฉลงฉลากนะคะ เดี๋ยวจะมีเวลาว่างๆนะคะ ก็ขอมีงานมากก็เลยขอเฮ็ดงานก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอางานไว้ก่อนเป็นหลักนะคะ ไม่มีงานไม่มีเงิน ไม่มีผลประโยชน์ ก็ไม่มีใครคบหา ฉะนั้น ต้องเฮ็ดงานนะคะ เรื่องผู้ชายก็บ่ต้องไปคิดมันพี่น้องขอโฟกัสที่งานแล้วก็ลูก นะคะก่อนอันดับแรกเลยนะคะ อ่ะ บรรยากาศกันสีครึมๆเนี่ยจากหน้อยแล้วไปค่ะพี่น้อง ทางนี้เฮาบ่ทันได้มากันดูเนาะอันนี้ครั้งที่สองที่พาหมู่เจ้ามานะคะบ้านคน นี่เขาเจ้ากะ กินอาหารยุ่นกันนะคะ ยุ่นวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเขาเจ้าก็กิน แฟมิเลียนนะคะ ก็คือครอบครัวของญาติพี่น้องไปกินนะคะ ตี๋มายกับบ่มีญาติพี่น้องพี่น้อง <laughs> เอาไปกินยุ่นแล้วก็แล้วนะคะ ตี๋น้อยเขาก็ไปกับพ่อเขานะคะ เพราะว่า ตี๋มายกับบ่มีญาติพี่น้องอยู่นี่เนาะก็ถามว่าเหงาบ่ก็บ่ค่ะ ธรรมดาเฉยๆนะคะ มันชินชาแล้วพี่น้องเนาะ เข้าดาวปีนี้สิไปไสนะคะ ยังบ่ฮู้เลยนะคะ ว่าสิไปไส ยังไม่รู้เลยนะคะ ปีนี้มันอาจจะแบบว่า อันนั้นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเออปีหน้ามันอาจจะดีขึ้น <laughs> ก็ได้แต่หวังนะคะพี่น้องโอ้ยฝนตก ข่อยก็บ่สวงน้ำดอกพี่น้องเอ้ย รองเท้าก็เปียกไปแล้ว ตีมายก็สิกลับบ้านไปอาบน้ำนะคะสาวผมเดี๋ยวว่าสำบายมือขึ้นนี่ก็ ไข่นะคะไข่ทับฤดูอีกแล้วนะคะ ขันเขานอนมันก็ยิ่งจมนะคะพี่น้องฉะนั้นเขาก็ต้องลุกขึ้นมากินยา เออย่างออกกำลังกาย มันจะได้ มันจะได้บ่เป็นหลายพี่น้องถ้าเขาคิดว่าเขาเป็นไข้แล้วเขาไปนอนส้มสิมันก็จมได้พี่น้อง นะคะ โอ้ยนะ ตีไม้กับบไดอยู่ในเมืองนะพี่น้องอยู่นอกเมืองนะ อากาศบ่ดีแห้ง เจ้าเวิงหุ่นนะโอ้ยหมอกเต็มภูเขาอยู่ หมอกเต็มภูเขามีแต่ปลาพี่น้อง แล้วก็ฤดูล่าสัตว์เขาก็ล่าไปแล้วเด้บางคนก็ เพิ่งจะมาล่าสัตว์เดือนเดือนเดือนธันวาพฤศจิกาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเนื้อกวางนะคะตีไม้ก็ได้กินทุกปีได้กินฟรีเด้ ตีไม้ก็ทอนทอนทอนไว้นะคะเอาไปเฮ็ดเนื้อแดดเดียวให้ตีน้อยกินนะคะ แซ่บเด้พี่น้อง ละเมาม้อยหอยสังกันกับบ่มีอหย่างดอกนะคะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กันเข้ามาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดตีไม้ก็ขอโทษขออภัย ไว้ณที่ตรงนี้ด้วยนะคะมื้อนี้อาจจะบ่ได้ไลฟ์สดมื้อ มื้ออื่นข่อยจะ ไปห้างไปหยังมาเรียบร้อยนะคะแต่งตัวแต่งเตะให้มันดู สวยงามนะคะมูเจ้าจะได้เห็น ไลฟ์สดขึ้นมาเฮ็ดคือผีกับบ่ได้ได้พี่น้องเดี๋ยวมูเจ้าจะตกใจ นะคะ โอ้ย เมื่อยเด้ <laughs> วันนี้ว่ากับว่าเนาะพี่น้อง คอยเจอผีหลอกอีกแล้วยุงเรียนอนุบาล เอาเขาจะบอกสู้ฟังเด้อ คิดไปเองหรือเปล่าก็บอบอบ่ได้คิดไปเองได้ค่ะ ตีไม้เฮ็ดเฮ็ดงานเสร็จแล้วเนาะก็เลยเอารถเข็นไปไว้ห้องเก็บของ เอาไปไว้นะกับบ่มีอหย่างเด้ สักพักล็อกกุญแจ เสียงห้องเก็บของกึกกักกึกกักกึกกักแม่พี่น้อง คือคนอยู่นี่ ข่อยก็บ่ได้อีหยังดอกข่อยก็เลยเฉยๆครั้งแรกนะ ครั้งสองวันนี้สิปิดไฟเสียงอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ยข่อยก็เลยว่าอยู่ไผอยู่มันเด้อเลยวางสิ โอ้พี่น้องเลย โดนๆจะเจอแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นไฟนะคะนี่เห็นไหม เป็นไฟเดี๋ยวเราจะถ่ายแค่ตรงนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวหมูเจ้าสีเบื่อกันพี่น้อง เนาะ โอเคคุณนะ แปดนาทีโอเคนะคะ ห้องสีกลับบ้านกันพี่น้องฝนลมตกแห้งแล้วนะคะ แปดนาทีสีหอดวันนี้พี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ เสียงซัดบอกคุณหมอกลงแห้งนะคะ อันนี้ก็เพิ่ง บ่ายสองอีกได้นี่ บ่ายสองก็สิประมาณสองทุ่มบาทเท่าพี่น้องนี่นะคะ เงียบเงียบเพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลยุ่นนะคะจักหน่อยกะสีปีใหม่แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ พี่น้องทั่วโลกเลยนะคะ ขอให้ผู้เจ้านะคะ เริ่มต้นใหม่ที่ดีในเดือนหน้า สิ่งใดบ่ดีก็ขอให้ ไปไกลๆหมู่เจ้านะคะ ขอให้หมู่เจ้าบ่เจ็บบ่จนสุขภาพแข็งแรงกัน นะคะ เวลาจะเยียวยาทุกสิ่ง แต่การยอมรับความจริง จะเยียวยาทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดพบเจออีหยังมาทั้งดีและบ่ดี ก็ขอให้ทิ้งไปนะคะ เริ่มต้นใหม่ที่ดี คิดแต่สิ่งดีๆนะคะ อย่าคิดในแง่ลบถ้าเขาคิดบวก มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ เริ่มต้นใหม่นะคะ อ่า ผู้ใดผิดพลาดอีหยังมากหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะไปโทษตัวเองนะคะ อ่ะอย่าโทษตัวเอง คนเฮามันมี ผิดพลาดกันได้บ่มีไผดีร้อยเปอร์เซ็นต์บ่มีผู้ใดเลวร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ทุกคนล้วนต่างผิดพลาดกันเบิด นะคะ แล้วแต่ไผสิผิดพลาดหน่อยหลายแค่นั้นนะคะ ความเห็นแก่ตัวมันมีกันทุกคนนะคะไผสิเห็นแก่ตัวน้อยแก่ตัวหลายแค่นั้นเอง อันไหนที่มันบ่ดีเฮาก็แก้ไขใหม่จนมันดีพี่น้อง มันบ่มีอหย่างคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ มันบ่มีคำว่า บ่ดีหรืออหยังก็แล้วแต่ขอให้หมู่เจ้าเริ่มต้นใน สิ่งดีๆแล้วก็อยู่กับครอบครัวให้มีความสุขนะคะ ผู้ใดว่าฮักเฮาผู้ใดทิ้งเฮาไปในเวลาที่เฮาล้ม ในเวลาที่เฮาเจ็บปวด ก็ขอให้จำตรงนั้นไป นะคะ แล้วก็ลุกขึ้นมาสู่ นะคะ ให้เป็นคนใหม่ที่ดี ถึงจะบ่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ขอให้คุณตั้งใจเอานะคะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ โอ้หนาวแห้งพี่น้องเลย หมอกลง นะ ป๊าดหมอกลงแห้งหลายค่ะ โอ้ย บ่ายสองแล้วสิบ่เห็นอีหยังจักอย่างได้อเดี๋ยวนี้พี่น้องเลย นะคะ โทรศัพท์กับสีข้างแล้วเด้อบัดนี้ โอ้ยบ่สวงหลาย นะคะ ตีไม้แอนตีไม้เองก็คือกันค่ะพี่น้องอันไหนมันบ่ดีเฮาก็ แก้ไขไป นะคะเฮาจะใส่ชีวิต ในแบบคำบอกของผู้อื่นเฮาต้องเฮาต้องเป็นตัวของตัวเองพี่น้องนะคะ เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดเลย นะคะ เป็นยังไงเฮาก็เป็นยังซั่นพี่น้องนะคะข่อยคือกันล่ะ ข่อยจะรวยจะจนข่อยก็เป็นคนเดิม นะคะ ตีไม้โนเวคือตีไม้คนอุดรนะพี่น้องเลย นะคะ เอา มื้อนี้ก็บ่มีอีหยังหลายกะ ขอบคุณหลายๆนะคะทุกการติดตามตี๋มายมาตลอดหลายปีนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกกาลเวลาขอบคุณทุกช่วงเวลาที่อยู่นี่แล้วขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ที่ขอมาให้กำลังใจตี๋มายตี๋มายก็สิขอลำขอลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ก็สวัสดีค่ะ